ของขวัญโปรดของฉัน โอ้
ครับ สวัสดีครับ มาพบพอครับเชฟดาผ้ามวนอีกตามเคย
นี่อย่ามาแตะขนมฉันนะ
กิน กับเขาวอยู่บ้านกับลูกสาวมื้อนี้มี
สุขสันต์วันเกิดจริงๆเลยแบบนี้
ต้มตีนงัวต้มตีนงัว
ขอตรวจหน่อยสิเอิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นะครับ กินกับแจว แจวเพีย ใส่บีใบมะหันขมอำลำ
เย้ ฮะนั่นมันอะไรน่ะ
ผักซัมปะปีหลายขนาดผักไม่เท่า
ก็ได้แต่ฉันมีขนมแหละ
ปลูกไว้หลายหลายเดี๋ยวว่างๆให้พาไปเบิ่งอยู่สวนเฮ้ยเบิ่งหน้าจัก
เย้ หยุดนะ
อุ้ยโอ้ยมาบ้านยังเมียดใหญ่คือเก่าอยู่
ว้าวเขาจริงๆด้วย ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ ได้โปรด คุณสุดยอดไปเลยล่ะ
ติดมือ นี่
เดี๋ยวก่อน ฉันเอง
มา
โอ้ได้
เอ้ามันยังหัวยังหันอยู่เนี่ยมา
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม นั่นอาหารหรือเปล่า แต่นี่ฉันเองนะ ดาราต้องได้รับอนุญาตสิ ใช่แล้ว เข้ามาได้เลย
เยี่ยกินมันลูก
โอ้ย ตาฉัน
กินไหมเอาเหรอ
ว้าว สวยจังเลย
ต้นแดงๆบันไดไว้ คือจะได้เอาต้นบักใหญ่ว่างไว้เคียงนี่นะ
นี่เวรฉันแล้วไปเลยเธอน่ะ นี่ตั๋วของฉันค่ะ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ เอาขนมออกไปเดี๋ยวนี้ ให้ฉันเข้าไปทั้งอย่างนี้หน่อยนะนะ
โอ้ติดอยู่
ไม่ได้ ฉันบอกให้เอาออกไปไง
โทรศัพท์ขนาด หญิงหญิงข่อยติดโทรศัพท์ขนาดเลย
ก็ได้ก็ได้ออกไปสิ ออกไปหมดเลย
บ่มีแม่สิต่อไปใส่อันกกบักพร้าวแม่บ่ให้น้ำมันไหลขึ้น
เดี๋ยวฉันว่าฉันตกหลุมรักเธอแล้วสิ
ซื่อๆจะว่าเฮ็ดไว้ยังบ่ได้แล้วนั่นสิต่อไปหอดกกบักพร้าวก๊อกน้ำบ่มีแล้วมีทั้งผุ่นผุ่นผุ่นก๊อกใส่
นึงมันแถมมึง
เอาของขวัญคืนมานะ
อะไปหาน่ะซีดพุ่น
เธอที่มีป๊อป
โอ้
อยู่หม้องน่ะซีดน่ะสายยางเอาสายยางดึงมานี่ก่อน
คอร์นน่ะ เธอที่มีป๊อปคอร์นน่ะเธอเข้ามาได้
อันนั้นไว้ก็ได้
โอ้ไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่
มามาไผอยาก
โลกของฉันปกป้องฉันอยู่
เอาในนี่ล่ะ
บ้านเทพดาโน่นคำตะลอย
โคกโคก
โอ้ยบ่แม่นโคกโคก
เนี่ยโอเคแล้ว เข้ามาสิ
บ่แม่นบ้านเทพดาบ้านแม่เฒ่า
นั่นอะไรน่ะ นกยังไงล่ะ ฮะ แปลกคนจริง ฟิว
ปีใหม่นี่ระวังให้เด้อพี่น้องเอ้ยไผมาบ้านก็ได้
เรามีอะไรบ้าง ดูเองคนเดียวสิ เยี่ยม ทั้งหมดนี้เป็นของเราแล้ว
ระวังเพิ่นระวังเฮาระวังโต
อร่อยจังเลย กินไอ้นั่นกันเถอะ
โอ้
ของเราหมดเลย ว้าฮ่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 าพวกเราคือเจ้าแห่งขนมหวาน
เดี๋ยวมานั่งเบิ่งผมโอ้ย
เบลล่าแบบไหนที่คุณชอบที่สุดกันนะ
มากินกัน
บอกพวกเราในคอมเมนต์หน่อยสิ
สงสัยบ่ได้ซุปบ้านในเจ้ากินเบิดเลย
ชอบวิดีโอของเราไหม ชอบก็กดไลค์และกดติดตามช
อ่า
anel ของเรา อย่าลืมกดโนติกันด้วยล่ะ แล้วเจอกัน อู้ดูสิมันน่าทึ่งมากเลย
เจ้าในหนูเอ้ยเบิ่งหลายพ่อครับน่ะ
นายคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม
ลูกว่า ลูกลูก
ใช่ฉันก็คิดแบบเธอ
บุกมือบายบายดีก่อนลูกบัดดีก่อนบัดดีก่อนบัดดีข้าเร็วๆลูก
แถวนี้
คนเก่งลูกบัดดีข้าก่อนอย่าให้เล่นต่อเร็วๆลูกบัดดีก่อนเร็วฝากฟังบัดดีค่ะเออ อืม
เดี๋ยวปล่อยนะ เออเธอละปล่อย นี่ของฉัน
โอเคนะพี่น้องเนาะผู้ใดอยาก ปีใหม่เนี่ยมาบ้านเชฟดาแล้วครับเด้อ
โอ้
กำลังซอยกำลังซอย
อะไรอะ แผ่นดินไหวเหรอ แผ่นดินไหว
ตอนรับปีใหม่ส่งถ่ายปีเก่าเลย
ว้าว
โอเคนะครับ
ที่ไหนเนี่ย
ไปมักไปชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสำหรับคลิปกินต้มตีนงัว อาจจะบ่สุภาพเนี่ยนิดนึง โอเคนะครับ
ใช่เลยล่ะ
สวัสดีครับจีจี้สวัสดีหน่อยลูกสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะฝากนี่ฝากฝากด้วย บอกติดตามเชฟดาด้วยนะคะฝากหน่อยดิ
ฮอทดอกนี่หนึ่งในของโปรดฉันเลย
โอ้ยพูดก็ไม่ได้ยิน <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
เล่นจัง